เราขอแนะนำ brawlhalla เกมฟรีที่โคตรสนุกและที่สำคัญคลิปนี้ เขาไม่ได้จ้างแค่อยากบอกเฉยๆอธิบายก่อนว่าทำไมเกมนี้แม่งน่าเล่นที่สุดอย่างแรกเลย เกมนี้เป็นเกมฟรีคุณสามารถโหลดได้ใน Steam ส่วนวิธีเล่นเนี่ยกลับไปที่โหมดที่ง่ายโคตรๆ Free for All คุณสามารถเล่นโหมดนี้กับเพื่อนก็ได้โดยการตีกันเองฮีโร่มีมากมายและที่สำคัญ1ตัวสามารถใช้อาวุธได้2แบบ แล้วก็แล้วแต่ตัวเองแหละว่ามันจะใช้อะไรได้บ้าง อย่างเช่นตัวนี้มันชื่ออูเกมมันสามารถใช้หอกและขวานได้ วิธีเล่นเป็นยังไงอะเหรอง่ายๆเลยเห็นแถบข้างบนขวาบนไหมถ้าเกิดว่าคุณโดนตีแถบมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและโดนไปเรื่อยมันก็จะกลายเป็นสีแดง และถ้าเกิดว่าใครตกไปข้างล่างก่อนคนนั้นก็แพ้หรือถ้าเกิดมันเป็นสีแดงคุณก็จะโดนผลักได้ไกลขึ้นสมมติว่าคุณเล่นไปสักพักหนึ่งใช่ไหมแล้วคุณเป็นสีแดงตัวคุณก็จะอ่อนมากเดี๋ยวเล่นให้ดู ใช่ลืมบอกมี skill ด้วยนะคล้ายๆโจมตีหนักแหละสมมติว่าคุณกดเดินหน้า skill มันก็จะเป็นแบบนี้คุณกดลงมันก็จะเป็นอย่างนี้และถ้าเกิดคุณอยู่เฉยๆมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แน่นอนมันสามารถใช้ได้ประมาณ4ท่าเลยทีเดียวและไม่เหมือนกัน คุณดูนั่นไอตัวกระโหลกนั่นน่ะมันกลายเป็นสีส้มแล้วแสดงว่ามันใกล้ตายแล้ว เราจะรีบฆ่ามัน ไม่อยากคิดภาพเลยถ้าเกิดว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะมันขนาดไหน ชิบหาย skill มันไร้กาจเหลือเกิน
เอาใจตัวเอง
โอ้นั่นแหละผมตายมัน skill ใส่ผมวิธีเล่นคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละถืออาวุธขึ้นมาแล้วก็ตีมันซะแค่นั้นแหละบันเทิงไหมล่ะ โหมดนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ใช่ลืมบอกเกมนี้เนี่ยมี e-sport ด้วยนะแล้วก็มี rank ลองดูไหม ผมอยู่ rank 1,700ผมจะลองกดดูโดยใช้ตัวละครแคสเปียนมีความสามารถคือใช้อาวุธใช้หมัดแล้วก็ใช้กรงเล็บได้ มี2อาวุธแล้วก็มันเร็ว 1,700 ก็จะเจอโหดนิดนึง ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าโอเคกูเจอโมเด็กซ์ไอเชี่ยตัวนี้มันเก่งคุณดู stat มันดิ stat มันค่อนข้างสมดุลเลยผมมันค่อนข้างที่จะแบบอ่อนแอและบอบบาง โอเคโมเด็กซ์ โอ้โหมันใช้เคียว ตอนนี้ผมยังไม่ได้อาวุธโอเคได้แล้ว โอเค ค่อนข้างเก่งนะฮะ โอ้เขาจะ combo ผม นี่ไง นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เอ้ยแย่แล้ว ค่อนข้างเร็วอ่ะตัวนี้ เอ้ยเอาแล้วเว้ย กูโดนแล้ว อาจจะต้องเงียบนิดนึงนะเพราะมันเล่นเก่งเหลือเกิน นี่ล่ะโอ้ยยังไม่ตายว่ะ ยังไม่ตาย โดนแล้ว 1-0 โอเคลืมบอกว่ามีพลังชีวิต3ถ้าเกิดว่าเราหมดก็คือเราก็แพ้ประมาณนี้นะ แย่แล้ว นี่ไงล่ะ <laughs> มันหลบได้ หลบเก่งเก่ง โอ้ ผมเข้าตา มึง นี่ไงล่ะ เก่งจังวะนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่อ่ะ ผมเข้าตาอีกเว้ยเด้ย ไม่ตายเว้ยแต่ผมเข้าตาเล่นยากมากเลย เขาคอมโบผมได้ เกาะขอไม่ทันอ่ะน้ำตาจะไหลอ่ะ 1,700เก่งเก่ง ผมไม่เล่นเก่งอ่ะ เร็วอ่ะ โอ้โหหลบได้แก เก่งจังพวกคุณ ผมเข้าตาเหี้ยเล่นยากที่ไหนเลย อย่าละอย่าละอย่าแล้ว เยอะ โอเค โอ้ย ตึงศาสตร์ผมแดงแล้วว่ะผมแดงแล้วว่ะ
お前はもう死んでいる。
ได้อยู่ ได้อยู่ ผมชนะ <laughs> ประมาณนี้ ก็บอกแล้ว rank มันจะตึงๆหน่อย แต่สนุกดีฮะสนุกดี อุ้ยเขา rank 1766 เลยวะ ยังจืดนี่แหละก็คือ brawlhalla มันมีโหมดนึงด้วยนะโหมด play เนี่ยก็จะมีโหมดไตเอา11อันนี้จะไม่ใช่ rank นะแล้วก็มีโหมด friendly 22คือจะเป็นโหมดที่แบบ co-op กับเพื่อนได้ co-op เขาเรียกอะไรวะช่วยกันเล่นอะแบบว่าอยู่ทีมเดียวกัน2คนแล้วก็อีก2คนมันก็จะแบบบุ้ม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 กันอะก็โดยรวมนะครับผมสรุปเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมเล่นฟรีแล้วก็เป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนได้สนุกมากๆก็ ลองเล่นดู กูไม่รู้จะพูดอะไรลองเล่นดูโหลดเอาใน Steam ไอสัตว์ลองดูแล้วมาเล่นกับกูด้วยเฮีย ขอบคุณมากครับ <laughs> Donate ให้ปีเตอร์ครับทำไมอ่ะทำไมต้อง donate อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เข้าใจไหม ได้สิอย่างนี้ต้อง donate ได้เยอะแล้วล่ะ